สำบายดีพี่น้องสำบายดี FC ทุกคน พ้อกันยามเที่ยงพี่น้อง หลังจากถางป่า เดิ่นโรงเรียนแล้วพี่น้อง แล้วก็ มาแม่ดีแทคตำข้าวปุ้น
สบายดีท่านผู้ชม
ลูกสาว อยู่ นำมินนี่พี่น้อง ถึงยามเข้าโรงเรียนก็สำบายดอก
ข้าวปุ้นมาใส่ตู้เย็นไว้สองจับพี่น้องเอ้ย ออกมาตำกิน
เด็กน้อยก็ลื่นแล้วบาด
สิเงียบแต่ หน้าพี่น้อง หน้าแล้งก็เด็กน้อยเข้าโรงเรียนเนาะ ก็สิมีเสียงแหน่แซวๆ
ลูกสาวกินเลยพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว
น้องมา มินนี่มาแต่บ้านปัง
พอเอารถใหญ่มาส่ง
30 ปลาย
คือมาแล่นแล้วนะ
ตำแจ่วไม่ส้มพี่น้อง ปิ้งแหนม หั่นยังเขียวสุดยอด ของได้หาแดด ปันหัวสิแตก ปันหัวคึ้ม
หมดเวียกหมดงานแล้วบัดนี้ แล้วก็ขึ้นเฮือน ขึ้นเฮือนป้าดำนี่
พังเบิ่ง คันไปเบิ่งหมอบ่ทันกะ ย่านเฮ็ดบุญห่อข้าวแล้ว เพราะว่ามื้ออื่นก็ 8 ค่ำแล้ว คันขึ้นทันก็ทัน เพราะว่าต้องไปเบิ่งหมอ บ่แม่นสิลู่ๆขึ้นโลด หากขึ้นบ่ได้มีทำพิธีหยัง นางว่าสิหาบน้ำขึ้นซื่อๆ ก็ผูกแขนใส่ผ้าขาว
ขึ้นบ้านใหม่เพิ่นพี่น้อง บ้านใหม่เจ๊ดำ วิวงามงาม แต่คอยนี่ว่ามันอยากน้อยโพด
ปวกกินเบิดเลย เฮือนหลังมันใหญ่มาก ไม่ได้สำนัก ปวกกินเบิด
น้อยไม่ยอม มาจากห้อมตัวเฮ็ดหนา
ไม่ มันสุดสำนัก เขาตัดออก ทางนั้นทางนี้ งั้นมันดอกปวกขึ้นหมด ถือว่าได้ดีแล้วเนาะ นั่นเขาโทรเอาเลยเนาะ
ถ้าโทรมาบ่ รับโมลาครับ ม่วง
ฮัลโหล โอเค ฉันกำลังกินข้าว โอเค โอเค มีนัดค่ะ หวานมั้ง
ตายไปแล้วไปอยู่ในสารเนาะ
งานหลังเมื่อเรามากินต่อ ยังคือลงไปอยู่นะฮะน่ะ
สายไฟน่ะ มันอันนั้นเด้ ไหม้แล้วมันขึ้นไปเทิงเนี่ยทำเนาะมันเลยตัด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 ลุกว่าว่า มันสอดลงดู
สายเปื่อย แม่บอก ทางสายเปื่อยมันกับบ่ใช่
มันจะมันดุซื่อ
เอาให้มาเราอ่ะมึงหยาบหยาบเรา
บ่วงน่ะบ่มีบ่
เอาเปย์
บ่
เอาไปกินแล้วก็เอาลง เอาลงเลย
ง่ายง่าย
ว่าบริเพชรหน้าตำนะ ยังเผ็ดเลย อยากบ่มอม เอากินข้าวบ่
ส่วนข้าวปุ้น
อีช่วยว่าบักม่อนนะเห็นอยู่หาเฮียกง ตู้อีพี่นะคันสิแมนมัน
เนาะ
อย่างมัน
มันในสลัด
บ่มากอย่างมัน
ก็นึกว่าไปลูกมันกินปาร์ตี้อยู่แล้ว หน้าเฮือน เขา บอกว่า
พี่มอมเพิ่น ผมแห้งมาเลย ไม่ได้บอก
แซ่บทั้งเพชร อืม
ตั้งแต่ยายมี เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เสียจนหอนมือแจกบ่ได้มานั่งกินข้าวนำกัน มากินละมื้อสองมื้อมื้อหนึ่งสองมื้อบ่ มันกระแหลนเวียกแรงงาน เบิ่งนำกันซอยกันเบิ่ง
นั่งอยู่ในเตียง
เขาจะมาส่ง
อืม
พาหมอคอยบ่เห็นเขาเห็นพาหมอเสียเดี๋ยวนี้นะ ได้แต่กระโตมา หาจนเงินสิปิ่นก็บ่เห็น
มันร่วงวัดบ่
จังว่าเดี๋ยวสิทำเขาเอาโซลงส่งวัดปะจ๊ะ ยังเตียงบ่เนี่ยทางน้ำแข็งก็เอามาแล้ว
ไปนำอยู่บ่ผม
เอาไปข่อยเป็นคนเอาให้อีแดดอีแดดมาเอาตอน4 โมงเช้าเมื่อนั้นนะมากับเอลี่ โทรออกมาข่อยยังนอนอยู่
น่าไปเลยแม่
บอกแล้ว เอาเครื่องออกจากขยะเพราะว่าฝนตก
มาแห้งแล้ว อืม
เยอะ มองเขาเบิ่งก่อน
มาแล้ว
มาแห้งอะไรข้างเบิ่ง บอกเขามันมืดทั้งนั้นอันมันเหมือนมืด
อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง
คนมาพี่น้อง
แล้วก็ อืม
รถไฟก่อน รถไฟ
ชั่วข้าวปุ้นครับ ทอดปลา ทอดปลายังไง ทอดมือนะ อืม
กินหวานอะไร
แล้วเรียบร้อยครับเฮือนเรา
แล้ว เลยแต่ว่า ตะกี้ว่าอีดำว่าหาย3,000ต่อกระเทิบรถไถหายได้หัวเฮือน ช่างก็สิเฮ็ด บางนี้ใช่หรอ หายแต่2,000เขาเลยบ่เฮ็ด
ก็ใครเฮ็ดก็ได้แล้ว
2,500เขาก็สิเฮ็ด เขาก็บ่ได้ต่อเลย หนูว่าอากู
นะ
ดีกว่าอา หมอ3,000ลูกหา2,000
เดี๋ยวบอกให้ทับ
จังเด้จังได๋เขาจะว่าปิ่นความอีกตอนนั้นก็ว่าบ่เฮ็ดแล้วเขาถามมาเตี้ย
คือเสียงตอกเพิ่มเพิ่มอยู่
อัน ลูกติ่งอ่ะเขาว่าเขาใหม่ก็เอาใส่ มันลูกติ่งมันลูกติ่งทันใดเนาะ ก็เอามาใส่ข้าว เอาข้าวกัน
ก็เรียบร้อย
อ๋อ เฮ็ด
ลาเลยพี่น้อง เก็บภาพเรื่องสำนี้พี่น้องขอบคุณ FC ทุกท่านพี่น้อง ที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝนก็จากมาแล้วนะ
มันแจ้งอยู่บ่มาหรอก